ยิ้มก่อนแล้วเราสิบอก
สีขาวกำลังกินนมอยู่นะคะถุงทอง
เราสิบอกไหม
ถุงเงินให้08นะคะก็เลยจับใส่กันเป็น008ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีนะคะจะได้ซื้ออาหารมาให้น้องถุงเงินกับถุงทองแล้วก็ซื้อนมด้วยนะคะไปซื้อขวดนมมาให้จะได้ไม่แย่งกันนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องกินปานคนเลยนนทิยาเกิดมาแตะท้องแม่บ่เคยเห็นนะคะเพิ่งจะเห็นเพราะบ่เคยเลี้ยงแมวนะคะ
กินหลายก็คนนั้น
มันกินน้ำกันมัน
เลี้ยง
คือหัวกันออกเลย
เลี้ยงแมวน้ำโชคแมวไมโลที่เขาบ่ได้กินนมแบบนี้นะคะ
ไปหยอกแม่มันก็อยู่
ตามมันละ โอเคเดียว
อิ่มพอ คือกินโดนไทยเลยเนี่ย
บอล
ท้องใครต้องลองแล้ว
น่ารักมาก
คันเอานอนเช็ดตาเข้านี่รับไปเซ้ยเพื่อเล่า
เพิ่นเอิ้นเป็นแม่พะเนาะแม่แม่พะนะหิวนมสุดยอดเลยเอามาจากไส
อันมาจากกันสารคามบ้านปูลบวัดอะไรที่เคยไปอัน พากันเอาเขาเอาน้ำไปแจกเพิ่นนั่นน้ำท่วมนะ
จ้าจ้า
มานี่เพิ่นก็ได้น้องมันลกมันน่ะได้หลายหลาย ได้หาลก
บัดนี้มันหลายโตเพิ่นได้ให้แบ่งให้แม่
มานี่ ว่าแม่นว่าหลายตัวดอก
ให้แม่พินเอามาเลี้ยงหรือแม่พินตั้งใจขอมาเลี้ยง
แบบ ก็ขอเพิ่นนั่นล่ะก็เห็นแมวเพิ่นนั่นคือมันน่ารักนะแต่
แค่นั้น
จ้า
ว่ามันตาสีฟ้าเห็นมันที่แรกน่ะ
จ้า
มันคือเป็นตาหักแท้
แข้งไปน้ำ
ถึงหน่อย
มันเป็นตาลุนคนเลยว่ามันหูจักคว่ำมันว่า
นม แข้งไปน้ำนมเลยดำเอ้ย
แนมนอนมันก็อยากนอน
เบิ่งแน่แมวไม่ได้ข้อขาด
แม่ค่ะแต่ว่าลูกแอนน้ำขวดนมนะคะโอ้ยแต่ละตนค่ะ
ก็เลยว่าหูจักที่มาที่ไปว่ามันฉลาดนะ
คือว่าเอานอนกินดีๆคือคนป้อนนมลูกนี่แม่เอานอนตักดูเอานอนตักอ่ะ
ตอนน้องลงมาแม่นกอ ดกินคนละเมา
เฮ็ดคือคนกันนะอ่ะ
กินน้ำกระดอกกระเดีย
เอา
เออเนี่ยอ่ะ
เอากินเอา
จังสิบ่เลยโตนเขาโอ้
พูด
ก็
จ้าว่าอ่ะ
จับ
เอา
เออเฮ็ดคือคนอ่ะ
เอาที่นี่เอา พูดเอากินเราอิ่มแล้วเรา เอากอดเอาค่ะนี่จับ
สุดยอดสุดยอดเลย
จับมันอยู่หรือว่างเลยตกบัก
มันจับหมู่บ้านมันจับอยู่มัน
ว่าเพิ่นอิ่มแล้วว่าหัน เพิ่นยืนกินเนาะ
เอาได้ป่ะเนี่ยเด้อ อิ่มไปอิ่มแล้วเนาะเนาะ อิ่มแล้วบอกเลขเด้อ บอกแม่นๆเด้อ โอเคเนาะ
ดังทั่วไทยเลยเลย
บอกอีกเด้อ บัดนี้แม่นๆเด้อนี่เด้อ
ตัวสีขาวนี่ถุงทอง
แน่ๆ
เอาไม้มาจับกันนะ
นะคะ เอาสิจับอีกสิ
เอาตัวนั้นมา
ลองมึง
เอาตัวนั้นมาจับเบิ่งกัน
สิได้ตัวเก่าบ่
เพิ่นว่า
บ่ได้ยินหยังเลยบอก
สิลองเบิ่ง ว่ามันจะได้ตัวเก่าบ่นะคะ
ลองมึงอีกแล้วกินนมอิ่มแล้วบ่นี่
กินนมอิ่มแล้ว
เอาแล้วลูกเด้อใจดีใจงาม
แล้วกันนะ วางลง
เอา
ตัวนี้เอา
เราสนุกเรื่อง
เอา เบิ่ง เอาตัวไหนบัด จับเอา เนี่ย
มันก็ได้ซ้ำนั่นหลังกระเบ้าอีก
อืมเป็นบ่
มันก็เซยล่ะ
เบิ่งนี่ เบิ่งคักๆ
มันเอาแล้วมันบ่เอาอีกยายสิมันสิมั่นใจแล้ว
ถุงเงินบ่ให้นะคะให้
เพราะว่ามันมั่นใจแล้ว
ตัวเดียวตัวนี้เจ้าหัน
ซ้ำนั่นนะคะให้
เออตัวนี้ล่ะเคลียร์ไปสองอันเลย
08 ค่ะถุงเงิน ถุงเงินเคลียร์ออกสองอันเป็น 08
แต่ตัวนั้น
เอาลูกหลานบันนี้เด้อ
หาความก็ได้ดึง
มึงถุงทองเพิ่นให้ศูนย์ตัวเดียวแล้ว
ถุงทองเอาลองมึงอีกเด้อลูกเด้อลองมึงอีกอ่ะ
เพิ่นสิลองเบิ่งอีก
นี่เด้อเอาลองมึงอีกเอาลูกเอาเพียงอ่ะจืดนี่เอาลองมึงลูกอันตัวไหน ซ้ายหัวหลังหัวเอา
ให้ซ้ำนั่น
ซ้ายหัวดินดินหรอ เบิ่งนี่นี่เบิ่งดูอย่าไปนี่นี่เบิ่งดูเอาตัวใดลูกตัวใดเอาอีกวะ
ไปคงเหมานะ
เอาอีกวะ
เลือดบักเมา
ไป
มามาเอื่นเอาไปแล้ว
สิซ้ำนั่นละคือ
อืมสรุปมีซ้ำนี่เด้อ
นั่นเสียงไผ
ยัง251กับ
เอาแม่เขาจะมาเอาก้อนดิ
นี่นี่ เขาจะเอาก้อนนี่นี่มันต้องไปยื้อเบิ่งเขาดอกนี่ นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมลูกอ่ะอ่ะ
094 กับ 69
อ่ะถุงทองเอ้ยนี่ไหมลูก อันนี้ได้นี่นะ เอานี่ไหมนี่ไหม
สาม
เอา
เทขโมยนี่
เพียง ห่วยคือบ่สนเดี๋ยวนี้ เอาอีกเอานี่ไหมนี่ไหมเอาอีกบ่นี่
แล้วมันให้แล้ว
นี่เอาอีกบ่ เจ้นี่เอาอีกบ่นี่
ให้แล้วไหม
เอาอีกบ่นี่
มันบ่อีหรอก
เราให้แล้วจกแล้ว
โอ้ได้ซ้ำนั่นบ่ เอาอีกบ่
เพิ่นบ่ให้แล้วนะคะ
บ่ใหายไว้
สรุปมีซ้ำนี่เด้อ
นั่งใจดี
บ่ลองบ่เอาเลย
นั่งใจดีกับเชียร์เหลืองนี่
ถุงทองให้ศูนย์ถุงเงินให้08นะคะจับรวมกันเป็น 008เลขสองตัวจะเป็น08นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จำดูแท้บ่เจ้าอะถาม มือเฮา
มาเฮียนผมพ่อผม
ว่าอย่างอันนี้เป็นอันนี้เราเขียนให้นะว่าอย่าเมาหรือเจ้าเขียนเอง
ใจเป็นอย่างนี้
ยังบ่ได้ยินเลยค่ะ
เนี่ย เนี่ยเอ้ย เนี่ยเป็น เนี่ย พออย่าเมาเราเขียนให้เจ้าหน้านี่นะ
ได้เท่านั้นละมันว่าจับจังสี่แมงวันนั้น
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
พอเขียนงามเขียนดีแล้วเนาะ
บ่ต้องไปจับ
มันสิมา
โต
มันสิใกล้กันแท้ 889
เอ้ามันบ่แปลกเด้งวดนึงหันออก 09งวดนี้ออก08มันก็บ่แปลกเลยเนาะ
หกเก้ากับศูนย์ 094 ช่วยมาหันกับ
มันเสีย00ก็มีน้องวัน 500บ่
094
เด็กบอกพี่บ้าเนาะ
เอาบ่นี่เลขพี่บ้า
สอง
งวดว่าหัน